อาจารย์สุขุมนวลสกุลได้แสดงความคิดเห็นผ่านสื่อว่าถ้าปรับครม.ในสถานการณ์แบบนี้หรือเป็นการปรับเอาตัวเองเป็นใหญ่ถือว่ารัฐบาลมีความขัดแย้งกันแล้วถึงจะปรับได้แต่ก็สร้างความไม่แน่นอนให้กับรัฐบาลเมื่อเพื่อไทยดันเรื่องคาสิโนเข้ามาโอกาสถูกตีตกมีสูงมากและรัฐบาลที่อยู่กันอย่างระหองระแหงปลายทางคือยุบสภา
ทีนี้ในเมื่อกับเพื่อนบ้านก็มีปัญหาอยู่ ทำไมถึงจะมีการเดินเกมในพรรคร่วมรัฐบาลโดยการที่จะปรับใครเข้าดึงใครออกแบบนี้อยู่อะคะ
เพราะว่านี่นะครับการได้รัฐบาลพันแบบนี้นี่
ค่ะ
คนที่ตระบัดสัตย์ทรยศข้ามขั้วมาเนี่ย
อืม
มันปลาคนละน้ำกันมาตั้งแต่ต้น นะครับเมื่อเข้ามาก็หลังจากนั้นก็ประหัตประหารกันแต่ละพรรคการเมืองก็แตกกันอย่างย่อยยับ พลังประชารัฐก็ ถูกหารครึ่ง
ค่ะ
วันนี้ก็ถึงคิวรวมไทยสร้างชาติ
อืม
นะครับนี่ไม่รู้สภาพไหน
ค่ะ
นะครับ ภูมิใจไทยพอมีปัญหาไหนเขาเขารีบตัดเลยเห็นไหมมีปัญหาหนึ่งคนเขาตัดออกเลย
ค่ะ
นะครับเขาก็ด้วยความรู้ทันเขาไม่ให้ นะครับให้ให้สภาพมันไปหนัก
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับพอเดินมาถึงเวลาหนึ่งแน่นอนที่สุดนั้น การขอสลับกระทรวงนั้นเนี่ยที่คุณทักษิณพูดนำเนี่ย หลังจากกอดคุณอนุทินมาสองวัน เพื่อต้องการกดดันให้ไป นะครับทนไม่ได้ก็ให้ออกไป
อ๋อ
นะครับก็คือว่านะครับหลังจากนี้ก็คือเกม เกมรอเพื่อที่จะยุบสภา ถามว่ายุบสภาก็ก็ไปตายดาบหน้าไง
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น
อืม
ถ้าภูมิใจไทยเขา เขาอยากอยากทำอะไรเชิญเอาเชิญเชิญเชิญ
อืม
อยากจะสลับกระทรวงเอาตามสบาย
อืม อืม
เพราะนับก็ไม่ไม่กี่วันแล้วนี่
ค่ะ
นะครับพอวันที่สิบสองเห็นผลแพทยสภา พอวันที่สิบสามเนี่ยนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าไม่ไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ข้อพอเห็นร่องรอยแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น พอจะยุบสภาถ้าเขาบอกว่าจะเอาชื่อสว หนึ่งในสิบเข้าชื่อเรื่องจริยธรรมนายกรัฐมนตรีเรื่อง N ตัว เอ็น พี ตัวตัว พี เอ็น นะครับสนามกอล์ฟอันพาย
ค่ะ
ที่เขาใหญ่เอาจะว่ายังไง นี่เรื่องยุบพรรคเพื่อไทยก็ไปจ่ออยู่นะ
อืม
นะครับ ภูมิใจไทยนี่ยังตามหลังอีกไกล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะย่างก้าวอะไรต่างๆนั้นเนี่ย เราก็ยังมองว่านะครับ ว่าการเมืองยังยังเจอเกมกันอีกหลายๆรอบ
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็ว่า เอาสมมุติว่าเอาในรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
เอาตามข่าว เอาพีรพันธ์เอาเอกนัฏมันออกเนี่ย
เอาออก
แล้วแล้วยังไง เห็นไหม
ค่ะ
ก็ก็เพราะปัญหาต่อเห็นไหม
อา
เนี่ยซึ่งก็ก็เคยทำสำเร็จตอนพลังประชารัฐ
ค่ะ
แต่การเมืองแบบนี้เนี่ยมันมองหน้ากันไม่ติดเลยนะ
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่า แต่ละฝ่ายมันก็เห็นปัญหาตั้งแต่ตอนจัดตั้งรัฐบาลละ
ค่ะ
นะครับตอนที่ที่เล่ากันให้ฟังว่านะครับตอนที่ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลจะเอาภูมิใจไทยมาพรรคเพื่อไทยยืนขวาง
อืม
นะครับพอจะตั้งไม่สำเร็จพรรคเพื่อไทยไปเอาภูมิใจไทยมา และวันนี้เนี่ยนะครับก็ก็กดดันการเป็นพรรคหลักเนี่ยนะครับเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียงเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่ว่าจะไปทำอะไรก็ได้
อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าพรรคร่วมเขาไม่โอเคด้วยแต่ในสถานการณ์นี้ผมเชื่อว่านักการเมืองก็รู้ว่า ปรับไปเถอะ
อืม
นะครับปรับเป็นครม.ที่อายุสั้นที่สุด นะครับที่พึงจะหาได้ชุดหนึ่งในประเทศเหมือนกัน
คือปรับปุ๊บมีปัญหาเลยทันที
เพราะแน่นอนมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับและเนี่ยครับถ้าคุณทักษิณมีเหตุ นะต้องเข้าป่าบ้างอ่ะ
อืม
ต้องเข้าป่าบ้างแล้วทำไง
<laughs>
เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุเนี่ยเห็นไหมการเมืองก็พลิกดูสภาพนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ภาวะความกดดันต่างๆนั้น บ้านเมืองมันไม่ใช่บริหารกันง่ายๆ
ค่ะ
นะครับในสภาพเศรษฐกิจอันแร้นแค้นนี้ นะครับเรื่องที่แสดงจุดแข็งที่สุดนะครับแต่นี่แข็งอย่างกันนุ่นเลยเรื่องเศรษฐกิจ
อืม แรงกดดันรอบด้าน
รอบด้านนะครับทีนี้
ค่ะ
มันดูการพูดก็เริ่มไม่รู้เรื่องแล้ว เห็นไหมเพราะว่า นู่นก็มีปัญหานี่ก็มีปัญหาและก็ไม่สามารถแก้ไขได้สักเรื่องเดียว
อา ค่ะ
นะครับเพราะนี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้นเนี่ย มันต้องผ่าน การเรียนรู้ก็ดูกัมพูชา กว่าที่สมเด็จฮุนเซนเขามอบให้กับคุณมาเนต
ค่ะ
นะครับเขา ผ่านเนี่ยนะครับตั้งแต่ฝึกฝนตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งรับราชการตามลำดับจนกระทั่งเป็นผู้บัญชาการฐานบก นะครับแล้วก็มอบเนี่ยนะครับในวันที่ตัวเองยังแข็งแรงอยู่ ของเราเอาอะไร เพราะเนี่ยนะครับสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานั้นนะ ทุกคนก็มีตาเนี่ยนะครับก็เห็นกันอยู่ ใครจะสรรเสริญเยินยอยังไงก็เห็นตามตากันอยู่
อืม
ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
อืม
และในสถานการณ์บ้านเมืองที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมันมาเนี่ยนะครับเขาต้องการผู้นำ ที่มีความเข้มแข็ง นะครับและมีความรักชาติบ้านเมือง นี่เศรษฐกิจคุณก็แก้ไม่ได้
ค่ะ
บ่อนคุณก็จะเอาเข้ามา
ค่ะ
ดินแดนโซวิแววสะท้อนถึงความอ่อนแอสุ่มเสี่ยงที่จะเสียด้วย นะครับเพราะว่าไอ้คนที่เขาไม่เชื่อนะ เพราะมันมีปัญหาตอนเรื่องแหล่งพลังงานเนี่ย ที่คุณทักษิณพูดห้าสิบ ห้าสิบคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าถ้าเธอกับฉันตกลงกันไม่ได้ก็แบ่งคนละครึ่ง
ค่ะ ก็แบ่งคนละครึ่ง
และจนกระทั่งวันนี้มามามาชิบหายเรื่อง ปราสาทสามทั้งสามตา
ค่ะ
ตาเมือนทมตาตาควายตาเมือนโต๊ด
ค่ะ
และก็หนึ่งหนึ่งช่องบกเนี่ย
ช่องบกอืม
เห็นไหมว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนมันสั่งสม มันเห็นวิวัฒนาการตามลำดับวันนั้นถ้าไม่มีใครออกมายืนขวางเนี่ย ไอ้เรื่องแหล่งพลังงานนั้นเนี่ย นะครับมันก็จะเสียแบบนี้ไง ที่คนมายืนขวางก็บอกว่าพอผลประโยชน์มัน มันตกลงกันได้ทีนี้เรื่องดินแดนคุณไม่เจรจาก่อนที่นี้เหมือนกฎหมายปิดปาก ก็ผลประโยชน์คุณตกลงกันคนละครึ่งเอาแล้วดินแดนล่ะ
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ที่คนคนไทยเขามาทักด้วยความห่วงใยนั้น
ค่ะ
มันตรงทุกข้อวันนี้ก็เห็นชัด
ค่ะ
แล้วพอพอเกิดเหตุการณ์ทุกอย่างล่าช้าหมด
ค่ะ
ของเขาเนี่ยเข้าสภาเขาแล้ว มีมติเนี่ยนะครับส่งศาลโลก
อืม
นะครับเข้าเข้าสภาส่งศาลโลก
ค่ะ
ของเราสมชจะประชุมพรุ่งนี้
<chuckles> วันนี้ประชุมผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ถ้าสมมุติมีการปิด ด่าน
คือยังไงเรื่องการเนี่ยนะครับเรื่องนั้นก็เห็นใจประชาชนทั้งสองฝ่ายแต่ว่า
ค่ะ
นะครับคือคือรัฐบาลก็ต้องรู้ว่ามันมีปัญหา
อืม
นะครับมันมีปัญหาจริงๆในเฉพาะทางอารมณ์ความรู้สึก ถ้าคุณมีปัญญาทำให้มันสงบไม่มีเรื่องมีราวเนี่ย คุณก็ต้องแสดงให้เห็น นะครับก็สนิทก็เพิ่งไปมานี่ นะครับ เพิ่งไปจีน ไปจีนมาหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวจีนเป็นยังไง นะครับนักท่องเที่ยวจีนหายไปไหนนี่ก็เพิ่งไปกัมพูชามา
ค่ะ
แล้วไงเห็นไหม คือทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ย ความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาของประเทศ มันเป็นปัญหาจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นผมก็มองว่า
อืม
ในสถานการณ์การเมืองเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะครับยิ่งแสดงเรื่องนี้เนี่ยครับวันนี้ก็เจอที่ไหนเจอแต่เพลงปลุกใจทั้งนั้นนะ
<chuckles> ใช่ๆๆ
กลัวมันจะมาเปิดทั้งวันอยู่เหมือนกัน
อา <chuckles>
แต่ว่าอาการเดียวเพราะว่า เห็นไหมความชอบธรรมอยู่ดีๆไปสร้างให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ผมยังบอกว่าเนี่ยนะครับ ว่าอารมณ์คนไทยณขณะนี้เนี่ย ก็วิวัฒนาการ
บ เอาง่าย ๆ ตอนนี้บางคนเรียกร้องปฏิวัติแล้วค่ะ <chuckles>
คือสภาพนี้นะครับเห็นไหมสภาพเวลามัน เวลาที่ความไม่เข้าใจอารมณ์คนไทย
อืม
คือเนี่ยนะครับการเข้าไปนั่งในหัวใจของคนไทยนั้นนะ
ค่ะ
นอกจากความสามารถนะครับเรื่องอื่นใดแล้วนั้น นั่นคือความรักชาติบ้านเมืองเหนือสิ่งอื่นใด ซึ่งคนไทยมองไม่เห็นหน้าขนาดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คือถ้ารัฐบาลยังอยู่ในสภาพแบบนี้ เดี๋ยวจะเจอกฎอัยการศึกของทหาร
อืม
เหมือนสมัยที่พลเอกประยุทธ์เขาทำ
ซึ่งก็คืออำนาจอยู่ในมือทหาร
ก็ก็ถูกเขามี
ค่ะ
ชายแดนเขาประกาศได้เลย
ค่ะ
นะครับระดับผบพันผบพลประกาศได้ทั้งนั้น
ไม่ต้องมารอแล้ว
อ่ะไม่ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
ก็ในในสถานการณ์ก็
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ แม้ว่าวันนี้ดูเหมือนพยายามจะมันมันไม่ทันการ
ค่ะ
เห็นไหมทางการกัมพูชาเนี่ยนะครับผู้นำเขาเนี่ยสองคนผู้ปรับสภาเขาปั๊บเดียว
อืม
ของเราไม่หือไม่อือ
คือคุณจตุพรยืนยันว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้ยืนไม่ไม่ได้กระหายอยากจะให้เกิดสงครามหรือการตอบโต้โดยการไปสู้กันเลยรบกันเลยแต่ท่าทีของ
ก็ฟังฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไงก็บอกแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าของรัฐบาลไทยมันควรที่จะเร็วแล้วก็มีการตอบกลับที่มันมันดีกว่านี้ที่ไม่ใช่รอรอรอเจ็ดวันค่อยมาแถลงหรือ
อ่า อ่า คือ คือเรื่องของชาติบ้านเมืองเนี่ย
ค่ะ
คุณรอช้าไม่ได้
ค่ะ
นะครับต้องเช่นว่าการประชุมครม.เรื่องการเตรียมความพร้อมแห่งชาติ
อืม
นะครับให้เห็นถึงถึงสภาพ
ค่ะ
นี่ไม่ใช่นั้นเอากระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินก่อนไปต่างประเทศก็สั่งการผู้ว่าแต่ละจังหวัดตะเข็บชายแดน
อ่าใช่
ซ้อมแผนที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
อืม
เนี่ยเห็นไหม
สั่งก่อนไปเลย
แม้กระทั่งว่าเอาไอ้ตำรวจเอาไอ้ผบตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สั่งตำรวจตระเวนชายแดนละ
อืม
ไอ้นี่ไม่นับไอ้เหล่าทัพต่างๆทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
การเป็นรัฐบาลเนี่ย มันต้องมีประสิทธิภาพและเท่าทัน
อืม
ทำไมทางการกัมพูชาก็ดำเนินการอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับทุกอย่างเขาอย่างที่ผมบอกเขาล้ำหน้าเนี่ย ของเราทุกอย่างชักช้ายึกยัก นะครับกึกกักตะกุกตะกักมีพิรุธ
จนในระหว่างนี้เกิด fake news ที่บอกว่ารัฐมนตรีกลาโหมจะมีการปลดแม่ทัพภาคสองนู่นนี่นี่นั่นคือในก่อนที่จะมีข้อสรุปว่าไทยจะทำยังไงนะคะมันก็เกิดเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
ไม่กล้าพูด คือยังไงก็ตามนะ
ค่ะ
เห็นไหมความไม่เท่าทัน
อืม
คือถ้ามันมีประสิทธิภาพ นะครับแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้น เราจะได้เห็นถึงวุฒิภาวะตั้งแต่มีเรื่องมีราว
ค่ะ
และระหว่างมีเรื่องมีราวมันมีเสาร์อาทิตย์ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
จะต้องบัญชาการ นะครับจะต้องแสดงความแข็งแรง คือประเทศที่แสดงความอ่อนแอนั้นเนี่ยนะครับ เราเกิดความเสียหายมากไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเป็นชาติที่อ่อนแอ เราเราจะยอมรักษาความเป็นเอกราชประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ไว้ได้อย่างไร แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับ นะครับการแสดงออกการปฏิบัติการ นะครับ ตอบโต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องจุดยืนของประเทศ
ค่ะ
มันต้องให้ได้หัวใจของคนไทยก็ด้วย
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเนี่ยครับความแข็งแรงที่ ที่รบที่เห็นว่ารบกันไปก็มีปัญหาก็ไม่ได้รบ
ค่ะ
แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแสดงความอ่อนแอที่มากกว่านั้นเนี่ย ไอ้อันนี้เนี่ยนะครับฝ่ายรุกเขาก็คิดว่าเขาได้เปรียบเนี่ย
อืม
เพราะไอ้ฝ่ายนี้อยู่ดีๆก็มันก็ถอยรถเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
ดูอาการแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฝ่ายการเมืองอ่อนแอ แต่ฝ่ายกองทัพเขาก็ไม่ยอมอ่อนแอด้วย
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือว่า เราเดินมาถึงจุดเห็นไหม ว่าใครเอาประชาธิปไตยไปละเลงกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักคิดอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า นะครับในมุมมองของผมเนี่ย ว่าเนี่ยนะครับ คือณวันนี้ทบทวนตัวเอง นะครับว่าว่าคุณเอาคุณเป็นใครก่อน
อืม
คุณมีหน้าที่อะไร
อืม
นะครับ และเนี่ยนะครับ คุณควรทำอะไร ถ้าคุณมีหน้าที่ คุณทำในสิ่งที่ไม่สมควร คุณก็ไม่ควรที่จะอยู่
ค่ะ
นะครับอยู่ให้ประเทศเขาเสียหายทำไม
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามถ้าท่วงทำนองหนักกว่านี้เนี่ยเรื่องอื่นๆมันก็เต็มอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ปัญหาเศรษฐกิจก็พังบอลก็ทำ นะครับเรื่องอื่นๆก็มีปัญหากันมามากมาย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะลากมาเร็วเรื่องอื่นๆก็มาผสมกัน
อืม
คือความจริงนั้นเนี่ยนะครับที่ผมพยายามบอกหลายครั้งว่า ไม่จำเป็นต้องไล่คุณคุณก็ต้องไปอยู่แล้วตามเวลาแต่เวลาไม่กี่วันที่คุณเหลืออยู่นั้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับบ้านเมืองเกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นก็ทบทวนกันไปว่ามันไม่มีใครทำอะไรคุณหรอก
ค่ะ
ตลอดเวลาในพวกคุณทั้งหลายก็ทำตัวเองกันทั้งนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น คือผมมองว่า สิ่งที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเราไม่เคยเจอสภาพเนี่ย ของรัฐบาลที่มีสภาพแบบนี้
ค่ะ
รัฐบาลที่มึนงง นะครับรัฐบาลที่เพิ่งตื่นนอน ไม่รู้เรื่องรู้ราว นะครับอะไรก็ไม่รู้ นะครับทุกอย่างควรจะทำอย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับเต็มไปด้วยความล่าช้า ไอ้เรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมในอดีตนั้นเห็นมันก็เอามันก็ในไทย แต่ว่าเรื่องณปัจจุบันมันมันไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับคนก็อ๋อ แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องแบบที่ คุณเคยทำที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันขัดกับความรู้สึกของคน
อืม คุณจตุพรมองว่าถ้าสถานการณ์เพื่อนบ้านเป็นแบบนี้ แล้วก็ความไม่แน่นอนในวันที่ สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นยังจะทำให้นายกกล้าตัดสินใจปรับครม.ไหมคะ แม้จะมีในความคิดก็ตามก่อนวันที่ สิบสาม นะคะ
คือณขณะนี้เนี่ยครับอย่างไรก็ตาม นะครับคุณอนุทินก็ไม่อยู่ให้ให้มาเจรจาด้วย
อืม ค่ะ
เห็นไหมการเมืองก็ก็เห็นกันทั้งกระดานไม่มีอะไรสลับซับซ้อน
ค่ะ
นะครับใครอยากให้มัดมือ
อ่า
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม นะครับบ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ผมบอกเลยว่า ปรับได้แต่ครม.นี้จะสั้นที่สุด
อืม
เพราะสถานถัดจากนี้ไปคือการเมืองมันพังนะ
ค่ะ
พรรคการเมืองก็ทยอยพังทีละพรรคทีละพรรค
อ่า
นะครับก็การร่วมรัฐบาลแบบนี้พรรคการเมืองก็ถูกทำลายกันไปด้วย นะครับก็เพราะศัตรูมากขึ้นตามลำดับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ นะครับคนที่มีอำนาจ นะครับ เหนือรัฐบาลนั้น ถ้าเขายังมีความประสงค์ที่จะต้องการที่จะปรับครม.เขาก็ทำเอาจนได้
ค่ะ
ก็เขาไม่สนใจอะไรนี่
<chuckles> แต่แต่สมมุติถ้าสมมุติเกิดคิดว่าอุ๊ยอันตรายมากแล้วให้มันเลยวันที่สิบสามไปก่อนเกิดวันที่สิบสามเป็นลบกับคุณทักษิณแล้วก็สถานการณ์เพื่อนบ้านยังเป็นแบบนี้อยู่คุณจตุพรมองว่าคุณแพทองธารจะแบกรับอะไรไหวไหมคะ
ที่ถ้าเขาคิดได้เขาจะไปทำเรื่องบ่อนเมื่อวันที่เสีย
อ่า
ถ้าเขาถ้าถ้าถ้า ถ้าเขาเป็นคนคิดได้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาเขาไม่สนใจเนี่ย
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับก็เวลาจำกัดมันก็ไม่ได้ง่ายปรับก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกการเมือง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธกันอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มมีความชัดเจนขึ้นตามลำดับ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับคือการเมืองเนี่ยความอยากกับความเป็นจริงมันมักจะตรงกันข้ามเสมอ
ค่ะ
ทีนี้ก็ก็ดูกันไปนะครับอาทิตย์หน้าก็
เข้มข้นนะคะ
ก็ใกล้ ก็เข้มข้นแล้วทีนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยากจะประชาสัมพันธ์ในวันที่เจ็ดนี้
วันที่เจ็ดค่ะ
ในวันที่เจ็ดนั้นเนี่ยนะครับรายการ
ค่ะ
อยากให้พี่น้องมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งมาทานข้าวให้จบภายในเที่ยงครึ่ง
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะมี พิธีสงฆ์ เล็กๆทำพิธีสังฆทานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะเริ่มต้นโดยพระคุณเจ้าได้ขึ้นเทศนาธรรมแต่ว่าเทศแบบเรื่องชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหลักธรรม
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะ มีการพูด นะครับเป็นวาระเพื่อชาติ ประเทศไทยมีปัญหาเป็นเวลาของคนไทยเนี่ย
ค่ะ
นะครับนำโดยพลเอกเสรีพิศุทธ์ อาจารย์แก้วสรรฝันสวงสุวิทย์แก้วหวานอาจารย์ ประสานมฤคพิทักษ์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอัญชลีไพรีรัตน์อภิชิตใจมงคล เจตวัฒน์โนนวนิกสนธิยานชื่อนาไทยในธรรม ชาญชัยอิสระเสนารักษ์หมอวัดรงค์ อาจารย์บรรเจิดนะครับประพันธ์คุณมีอาจารย์ปานเทพหมอตุล หลายคนนะครับแล้วก็ผมกับพี่นกเขาเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ซึมซับกันไป
อ่า
ก็คือหมายความว่าก็เอาเนื้อเน้นๆนะครับก็ใช้เวลาคิดว่าจบสักหกโมงไม่เกินทุ่ม
ค่ะ
นะครับก็เอาเนื้อเนื้อเน้นๆเต็มๆแล้วก็วันที่สิบเอ็ดนั้นนะครับก็จะไปที่แพทยสภา
อ่า อ๋อ
นะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นวันเสาร์เนี้ย นะครับสิบโมงครึ่งมาทานข้าวให้จบนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมรับฟังเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ อ่าพิธีเริ่มตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
นะครับ ก็เที่ยงครึ่งพิธีแต่ว่ากินข้าวสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งเก็บ
ค่ะเที่ยงครึ่ง อ่า หนึ่งชั่วโมง
จัดการให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับไม่สลับซับซ้อนอะไร
ค่ะ
นะครับก็ ทานอาหารกันเต็มท้องจะได้นั่งฟังสบายๆนั่งฟังไปหิวไปไม่ไม่สนุกหรอก
อ่า
นะครับแล้วก็เสร็จตอนไหนก็ก็ตอนนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เชิญบรรดาสื่อสารมวลชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางคนที่ผมบอกกันเหน็บแนมนะครับเห็นภาพโปสเตอร์นี้น่าจะส่งไปช่องบกเนี่ยนะครับคนละผลัด
อ่า
คือมันไม่ได้เข้าใจว่าเขาจะมาพูดเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ไอ้พวกเวรตะไลพวกนั้น
อ๋อพอดี
นะ
จังหวะมาที่ช่องบกมีปัญหาพอดีก็เลยคิดว่าจะจะคุยเรื่องนี้ ก็เลยบอกให้เปลี่ยนผัดกันไป
คือ คือ สองสามเรื่องเขารู้ว่าต้นปัญหาเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือการเนี่ยนะครับเมื่อต้นปัญหาไม่อยู่เสียแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลาย
อืม
นะครับคือการพยายามดูถูกดูแคลนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ละคนก็มีความคิดความอ่านกันทั้งนั้น
อืม
นะครับก็ไม่มีใครโง่พอที่จะทำอะไรโดยไม่ได้คิดอะไร
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าแต่ละฝ่ายก็เริ่มขยำทางคุณสนธิจารย์ปานเทพเนี่ยก็วันที่สิบก็จะไปทำเนียบละ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็นะครับพวกพวกเราวันที่สิบเอ็ดก็จะไปที่แพทยสภา
แพทยสภา
ก็กำหนดการเรียงกันไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่เจ็ดนั้น แต่ละคนก็จะขึ้นมาอธิบายเนี่ยนะครับก็ สองสามเรื่อง
อ่า
รวมๆกัน
วาระชาติ
นะครับในในในแต่ละมิติ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า สัปดาห์หน้าแพทยสภาประชุมวันที่สิบสอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ศาลฎีกาวันที่สิบสาม
อืม
เจ บี ซี ใช่ไหมสิบสี่
ค่ะ
บังเอิญไปไหม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคือคือทุกอย่าง
<laughs>
มันไม่ใช่ที่เกิดมาง่ายๆโดยเฉพาะเจ
ค่ะ
บี ซี ความจริงมันควรจะทุกอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ว่าเอาเถอะนะครับดูปรากฏการณ์ในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ทั้งการประชุมสมชซึ่งนายกก็ประกาศไม่เข้าเนี่ย
อืม
นะครับให้คุณภูมิธรรมเข้าไปทำหน้าที่แต่ว่า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนัดผู้บัญชาการทหารบกเรืออากาศเนี่ย ก็นะครับที่ประชุมที่กองทัพอากาศก็เป็นวาระเข้าใจว่าคงถัดจากนั้นไป
ค่ะ
นะครับสถานการณ์บ้านเมืองนั้นเนี่ย นะครับเป็นช่วงที่ละเอียดอ่อนมาก
อืม
และมีโอกาส นะครับ มีโอกาสจะเกิดอะไรหลายปรากฏการณ์ นะครับเรื่องอื่นๆตามกระบวนการก็รอกันเป็นหางว่าว
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น เราต้องให้กำลังใจคนไทยที่มีความรักชาติบ้านเมืองผมเชื่อว่าไม่ว่าคนรุ่นไหน
ค่ะ
จะต่อให้เจนไหนเนี่ยนะครับถ้ามันไม่บ้าจนเกินเหตุเนี่ย นะครับเรื่องรักชาติบ้านเมืองนั้น ต่างคนก็มีหน้าที่กัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็วาดหวังกันว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับ คนที่ได้ฟังรายการนี้เนี่ยครับแม้กระทั่งคนในรัฐบาล
ค่ะ
คุณไปคิดดีๆนะครับลองทบทวนดีๆนะครับลองลองเทียบบทบาทระหว่างผู้นำไทยกับผู้นำกัมพูชา นะครับและก็รวมกระทั่งเนี่ยนะครับความรวดเร็ว สภาไทยสภากัมพูชา และก็ท่วงทำนองต่างๆนะครับใครได้ใจคนในชาตินะครับ และใครที่ไม่ได้ใจคนในชาติ
อืม
แล้วใครจะนำชาติไปสุ่มเสี่ยงกันอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับทุกอย่างก็เป็นคำตอบกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับแต่ แต่ว่ามันมีเรื่องราวอื่นๆที่จะเป็นจุดเปลี่ยน ผมเชื่อว่านี่นะครับไอ้จุดเปลี่ยนก็อยู่สิบสอง สิบสาม นะครับถ้าเกิดมีจุดเปลี่ยนกันได้สถานการณ์ต่างๆเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปตาม ถ้าเราไม่แก้ที่จุดเปลี่ยน มันไม่มีทางที่จะแก้ไขปัญหาณสถานการณ์นี้
อืม
นะครับไม่มีใครต้องการสงครามหรอก
ค่ะ
นะครับแต่ขณะเดียวกัน นะครับไม่มีประเทศไหนยอมเสียดินแดนที่มันรบกันเพราะว่ามันมีเรื่องความเป็นชาติกันอยู่
ค่ะ อ่า
นะครับ
นะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะ วันเสาร์ที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปมาทานอาหารร่วมกันก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ไปจนถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็จะเข้าสู่พิธีสงฆ์ แล้วก็มารับฟังความเห็นว่าแต่ละท่านที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้มีแนวคิดหรือว่าจะนำเสนอวาระชาตินะคะ ซึ่งคุณจตุพรย้ำว่า <laughs> คุณยังไม่รู้เลยว่าเขาจะคุยอะไร คุณไปวิจารณ์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ก็มาร่วมรับฟังค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความห่วงใยชาติบ้านเมืองกันแบบไหนอย่างไร อยากจะให้ทิศทางของประเทศไปในทิศทางไหนอย่างไร เป็นการนำเสนอแนวคิดนะคะของคนผ่านทางทั้งสิ้น แล้วก็มีความหวังอยากจะทำให้ประเทศชาติและบ้านเมืองเนี่ยดีขึ้น เชิญชวนมาร่วมรับฟังกันนะคะ พี่น้องประชาชนรวมไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะอ่ะ